โอ้ยละนอ ฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องหาวเสียงยาวยาวฟ้าห้องหวน ขอเชิญชวนมวลพี่น้องมาฟัง เรื่อง แม่นเรื่องลำมาฟังเรื่อง แม่นเรื่อง ลำ โอ้ย นา นอ โอ้ย โอ้ย นา นี่ละพี่น้องเอ๋ยมีหมู่บ้านอยู่ฝ่ายกำแถวลำสีน้ำล้นแกงซื้อทวัดดินแดงติดลำสีมีหมู่บ้านสถานนี้บ่ห่างไกล จังประกาศบอกไว้ให้ชาวพุทธทั้งหลายขอบรรยายเป็นคำโกนให้สู่คนนั้นจำไว้ เฮาชาวไทยในหนของแผ่นดินทองให้คิดทำคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ที่เข้าลบกราบไหว้ให้เฮานาน อยู่สบาย พี่น้องเอ๋ยพ่อมาหอดเมื่อนี้สิขอเล่าความหลังพระเกจิซื้อเสียงดังได้ซาลือไปหลายบ้านหลวงพ่อสมานเนอท่านเป็นประสงค์องค์ประเสริฐญาลำเลิศแก่กาจนชาวบ้านได้ซาลือเพิ่นถือศีลบำเพ็ญสร้างสถานธรรมอันล้ำค่า สร้างวัดสันติวิหารให้พี่น้องมาโฮมตุ่มซอยกัน จังว่าเมื่อนี้นั่นเกิดนิมิตขึ้นในกายเห็นพระสังกัจจายเสด็จลง มาถึงที่ นิมิตดีเหลือล้นเป็นมงคลแล้วเพิ่นว่า มาถึงวัดสันติวิหารบ่อนนี้เห็นแล้วก็ซื่นใจ หลวงพ่อสมานเพิ่นจึงได้สร้างพระใหญ่ตามนิมิตเป็นพระสังกัจจายอยู่ในอารามกวงเปรียบเสมือนดวงแก้วมณีใน นั้น ใส่ซอง พ่อให้พวกพี่น้องเฮานั้นได้เพิ่งใจ อยู่บ่ไกลบ่ไกลบ้านทวัดดินแดงตำบลทงธานี สู่คนนะจำไว้ บ่มีวันลืมได้พระอาจารย์อีกรูปหนึ่ง คือหลวงพ่อศิลาสิริจันโท เจ้าตำรับตะตุดปลากระป๋องนั้น ล่ะเจ้า เฮาเคยได้ จื้อจำ สองอาจารย์พากันได้ร่วมหัวใจกันสร้างก่อสร้างวัดว่า ขึ้นไว้ พวกเฮาได้เพิ่งบุญพี่น้องอยู่บ้านคุณพี่น้องอยู่บ้านพี่ได้ที่เพิงทางใจ คน อยู่เรียนไทยแล้วได้เพิงพา ว่าหายหอนอ่อนซ้อนเสียได้ท่านพระอาจารย์สมานเพิ่นไปจากเพิ่นฝากแนวคิดไว้ ให้เฮานั้นได้จื้อเอาเฮาเปรียบเหมือนลูกเต้ายามพ่อแม่เพิ่นตายป่าจากสิหา แนวใดตอบแทนพระคุณทานพระอาจารย์มหาชำนิก็เลยคิดเอาไว้ ขอร่วมใจ กันเป็นหนึ่ง ขอเชิญชวนมวลพี่น้องได้มาร่วมร่วมใจ เพิ่นปรารภเอาไว้สร้างเจดีย์ใหญ่อนุสรณ์จังขอบอนชาวไทย ชาวไทย ได้ซอยกันในวันนี้สร้างเจดีย์บูรพาจารย์เอาไว้คนไปมา พ่อได้กราบพ่อให้ทราบเบื้องต้น กุศลสร้าง มาซอยกัน ถือเลิกดี25มื้อนั้นพฤษภา ปี64เป็นวันดีแน่ แท้บ่แปรปี เปลี่ยนไป พระมหาชำนิกับหลวงปู่ศิลาเพิ่นจึงได้สร้างยิ่งใหญ่วัตถุมงคลเพื่อเป็นผล ทางใจได้เพิ่งเย็นว่าหายห่อนอ่อนซ้อนนอ พ่อจะเสร็จพิธีแล้วคนทั้งปวงกะสม ซื่น ทั้งคนนั่งคนยืนสาธุการกันทั่วหน้าปิติล้น แม่นทั่วกัน บ่ท่านนานก็หากได้เกิดเหตุใหญ่อัศจรรย์พันมีแสงอาสุนี พาลงมาถึงพื้น คนอยู่ในศาลากว้างก็พากัน แตกตื่น พา กันแตกบุญ บุญ โฮ ห้องใส่ กัน เหตุการณ์ในครั้งนั้นบ่อาจลายลืมหลงทั้งพระสงฆ์สียอมกะแปลกใจเรือล้นคนได้พากันเบ้าเป็นมงคลอันยิ่งใหญ่ เทวดาทรงให้ อยู่ทั้งฟ้า เพิ่นซื่นสม ท่านหลวงพ่อสมานเพิ่นสิอยู่สันฟ้าวิมานใหญ่เด่นใดนอ เฮาคนไทยชาวพุทธได้ทรงใจไปถึงฐานด้วยผลพานข้าวนี้สร้างเจดีย์แทนคุณ ทาน วัดสันติวิหารพระมหาชำนิศูนย์รวมใจให้พี่น้องได้มาพร้อมแม่นซอย กัน สาธุเด้อบุญกุศลที่ท่านสร้างเป็นหนทางอันประเสริฐสุขสมหวังเลิศล้ำอย่ามีเศร้าแม่นเก่ามองให้พ่อแม่พี่น้องที่ได้ห่วมทำบุญ ได้เป็นทุนชีวิตชีพดีมีใด ทำแนวไหนสมใจมุ่งแนวบ่ดีให้หนีผ่าน บารมีหลวงปู่สมานขอให้มานอซอยอยู่ให้เฮา นั้น จงเจริญให้เฮานั้น จงเจริญ เด้อ เด้อ สู่คน เด้อ